บอสตั้มทิ้งบอม บึ้ม ทำแบบนี้ร่วมหัวกันโกงหรือเปล่า ทุกคนขาเกิดอะไรขึ้นทำไมบอสตั้มได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ หมายถึงใครที่รวมหัวกันโกงนั้น เดี๋ยวยังไงสาวไอจะมาอัปเดตให้ฟัง ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนะคะ FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมักหมอลำเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไอทำคลิปต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารหมอลำในทุกๆวันค่ะ ทุกคนค่ะล่าสุดบอสตั้มได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหว เป็นประเด็นร้อนแรงถือได้ว่านะคะช็อกวงการหมอลำเลยทีเดียว และสาวไอไปเห็นประเด็นนี้มาจากเพจคุณสัญชัยทอล์กยังไงสาวไอก็ขออนุญาตทางด้านเพจสัญชัยทอล์กด้วยนะคะ ขอหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูด ซึ่งทางด้านคุณสัญชัยทอล์กนะคะ ได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ว่า บึ้ม บอสตั้มจากแฮชแท็กเกรียงไกรอีสานศิลป์โพสต์เดือดประเด็นนี้แฟนหมอลำซุบซิบว่าเกี่ยวกับหมอลำหรือเปล่านะ เกรียงไกรอีสานศิลป์แฮชแท็กสัญชัยทอล์ก และก็ได้แนบรูปภาพที่นะคะทางด้านบอสตั้มโพสต์เอาไว้แบบนี้ว่า ลาออกจากผู้บริหารแต่ไม่ได้ลาออกจากการเป็นหุ้นส่วน หลักฐานว่าไปตามเอกสารทางราชการ ไม่ได้ว่าไปทำตามใจ ลักลอบถอดหุ้นคนอื่น เพิ่มเป็นของตัวเองแบบนี้ รวมหัวกันโกงหรือเปล่านะแฮชแท็กติดตามตอนต่อไป ซึ่ง นะคะ ทางด้านคุณสัญชัยโพสต์เอาไว้แบบนี้ ก็อย่างที่ว่านะคะ เราไม่รู้ว่าทางด้านบอสตั้มเนี่ยหมายถึงใคร ซึ่งบอสตั้มเองเนี่ยก็เคยเป็นอดีตผู้บริหารของคณะหมอลำเสียงวิหค ซึ่งตอนนั้นก็มีผู้บริหาร 3 คนนะคะ ก็จะมีทางด้านบอสนก บอสตั้ม และก็บอสนุ แต่ตอนนี้นะคะก็คือไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้วแต่ ยังถือหุ้นส่วนอยู่เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังทางด้านคุณสัญชัยทองพูดเอาไว้แบบนี้นะคะ
ที่ถูกหรือที่ควรจะเป็นจะเป็นยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่น้อง
ว่าทางศาลนะครับ ประเด็นฮ้อนครับผมของวงการหมอลำนะครับ บอสตั้มนะครับจากเกรียงไกรอีสานศิลป์โพดเดือด โพดเดือด ประมาณว่าลาออกจากผู้บริหาร แต่ไม่ได้ลาออกจาก หุ้นส่วนนะครับโอ้ใส่คำแรงใส่คำแรงพอสมควร รวมหัวกันโกงหรือเปล่าอันนี้บ่รู้ว่าหมายถึงใครนะครับ แฟนหมอลำกับ ที่แรกแฟนหมอลำกับสงสัยว่าเอ๊ะ เกี่ยวกับหมอลำบ่หรือว่าจั่งใดนะครับ ผมเนี่ยแหละก็เลยเอามาโพสต์ในเพจ ล่าสุดบอสตั้มเขามาคอมเมนต์เองเลยนะครับ ว่าถูกแล้ว 100% นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงเดิมนะครับ ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว อันนี้เพิ่งรู้เด้ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเพิ่นจดหุ้นส่วนกัน จดหจก.กันนะครับ ที่เรารู้ก็คือหมอลำเสียงวิหคเนี่ย เพิ่นอยู่นำกัน 3 คน มีบอสตั้ม พระเอกนกพงศกร แล้วก็บอสนุนะครับ แล้วก็มีปัญหากัน อันนั้นเราบ่ไปยุ่งนะครับ บอสตั้มก็ออกมา แต่ในมุมของบอสตั้มเนี่ยก็ให้ก็ว่าออกมาจากการทำหน้าที่ แต่ไม่ได้ออกจากการเป็นหุ้นส่วน ที่มาที่ไปก็คือคล้ายๆกับว่าเพิ่นไปเช็คที่พาณิชย์จังหวัด เช็คที่เอกสารทางราชการ ปรากฏว่ามีการถอดบอสตั้มออกจากหุ้นส่วนหมอลำเสียงวิหค ทางบอสตั้มก็เลยบ่พอใจบัดที่นี้นะครับ ก็เลยไม่พอใจ เพราะไม่ได้ออกจากหุ้นส่วน ลาออกจากผู้บริหารเฉยๆนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นจั่งใด ต้องรอฟังทางเสียงวิหคพร้อมว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ แต่ณตอนนี้ในมุมของบอสตั้มก็น่าจะมีการดำเนินการทางกฎหมายทางศาลนะครับ เพื่อที่จะตัดสินประเด็นนี้ว่าที่ถูกหรือที่ควรจะเป็นจะเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตพอสมควรครับ สุดท้ายแล้วที่มาที่ไปจะใช่อย่างที่บอสตั้มบอกไหม หรือเบื้องหน้าเบื้องหลังจะเป็นยังไง รอติดตามครับ
คือทางด้านคุณสัญชัยก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เนาะก็คือพอเห็นบอสตั้มโพสต์แบบนี้ก็เอามาแชร์ พอเอามาแชร์ปุ๊บบอสตั้มเนี่ยก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์โพสต์นี้ของคุณสัญชัยบอกว่าประเด็นของวงเก่า2 ปีกว่าที่แล้วตกลงกันว่าโพสต์ลาออกเพื่อลดความกดดันเพื่อให้วงไปต่อได้สะดวกขึ้น เหตุเพราะเลิกกันแล้วแฟนคลับก็แบ่งแยก เอาไปเอามาสักระยะหนึ่ง เอะใจไปเช็คระบบหุ้นส่วนสรุปชื่อถูกถอดจากหุ้นส่วน หุ้นถูกโยกย้ายไปหมด OMG มากครับ ประเด็นเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ บอสตั้มเนี่ยก็เคยเป็นอดีตผู้บริหารคณะหมอลำเสียงวิหครวมทั้งหมด 3 คนเนาะมีพระเอกนกพงศกร บอสนุ แล้วก็บอสตั้ม 3 คน ทีนี้บอสตั้มเนี่ยก็คือถอด ถอดรายชื่อผู้บริหารก็คือลดตำแหน่งผู้บริหาร แต่หุ้นส่วนเนี่ยไม่ได้ถอดออก ถอดแค่รายชื่อผู้บริหารเหลือแค่บอสนกกับบอสนุ แต่ทีนี้พอเรื่องผ่านไป 2 ปี เหมือนกับว่าบอสตั้มไปเช็คกับระบบหุ้นส่วนนะคะ ไปเช็คระบบหุ้นส่วน แล้วพบว่าชื่อถูกถอดออกจากหุ้นส่วน อ่ะ เรื่องนี้ทุกคนคะเราไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วมันเป็นจริงไหม อย่างที่ว่านะคะ ทางด้านคุณสัญชัยทอก็พูดเอาไว้แล้วว่า ทางด้านบอสตั้มเองเนี่ยก็อาจจะต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วย เรื่องราวเป็นยังไงนั้นคือไม่รู้เลยจริงๆ ทุกคนคะไม่รู้ว่า ความเป็นจริงน่ะ มันเป็นยังไงจริงเท็จแค่ไหน เราก็ต้องติดตามกันต่อไป แต่สิ่งที่รู้ก็คือ อย่างที่ว่าแหละ เขาเคยเป็นผู้บริหารของคณะหมอลำเสียงวิหค แล้วตอนนั้นเหมือนกับว่ามีปัญหาเลิกลากันไป แล้วก็ยุติบทบาทการเป็นผู้บริหาร แต่พอมาเช็คหุ้น พบว่าหุ้นหายไปแบบนี้แหละ สิ่งที่เรารู้ในตอนนี้ และก็ยังมีโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ของบอสตั้มด้วยบอกว่า ใครว่าเกินไปลองมาเป็นผมดูไหม กว่า 3 ปี ไม่มีรายได้จากธุรกิจหลักของตนเอง ทั้งที่รายรับกว่า 200 ล้าน ย้ำกว่า 200 ล้านบาท เป็นคุณจะทนได้ 3 ปีแบบผมใช่ไหม ใจเขาใจเราเนาะ นะ ก็คือหมายถึงว่าธุรกิจหลัก ก็อาจจะเป็นธุรกิจของคณะหมอลำเสียงวิหค รายได้ 3 ปีเนี่ยประมาณ 200 ล้าน แต่เขาไม่ได้รายได้จากธุรกิจหลักของเขาเลย ก็ไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะ คือความหมายเนี่ยเขาก็พูดตรงๆเนาะว่าเป็นวงเก่า ก็คือเสียงวิหคนั่นแหละ แต่เรื่องจริงไหมที่ได้ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไป คุณสัญชัยก็ได้มีการคำนวณด้วยนะคะ ในเรื่องของรายได้อ่ะเดี๋ยวสาวไอเปิดให้ดูเนาะ
รายรับ 3 ปี 200 ล้าน ลองคำนวณเบิ่งก่อนนะ ปีละ 200 งาน งานละประมาณ 340,000 ตกปีละ 68 ล้าน 3 ปีก็เท่ากับ 200 ล้าน แต่อย่าลืมเด้อ ค่าใช้จ่ายหมอลำหลายคัก ต่องานแทบสิบ่เหลือ
สำหรับประเด็นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ในวงการหมอลำเลยทีเดียว และอย่างที่สาวไอพูดนะคะ ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุนั้นเป็นยังไงมายังไงใครถูกใครผิดอันนี้ไม่รู้เลยจริงๆ และอยากฝากถึงทุกๆบอสนะคะ ทุกๆคนในวงการ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ อยากให้ทุกคนตกลงกันดีๆ คุยกันหลังบ้านคุยกันดีๆ เพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกันอีกนาน และอยากเห็นคนไทยรักกันนะคะ สามัคคีกัน พูดคุยกันด้วยเหตุและผลแต่ถ้ามันบ่ากว่าแรงจริงๆเนาะก็อาจจะเป็นในเรื่องของกฎหมายเข้ามาอีกทีอะยังไงสาวไอก็อย่างที่ว่าค่ะอยากเห็นคนไทยรักกันตกลงกันดีๆเนาะสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ